ถือเป็นอีกหนึ่งสถาบันการเรียนรู้ที่ถูกอกถูกใจคุณน้องๆหนูๆนะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการเห็นบุตรหลานนะคะมีความกล้าแสดงออกทั้งในเรื่องของการร้องเพลงนะคะ การรำการเต้น รวมทั้งการแสดงสำหรับ LUNALA ACADEMY นะคะ สถาบันสอนเต้นและการแสดงน้องใหม่สุดปังที่ล่าสุดนะคะได้ทำการจัดโชว์นะคะให้กับน้องๆจากทางสถาบันได้มาร้องจริงเต้นจริง เสิร์ฟความสุขให้กับแฟนๆกันอย่างใกล้ชิด ที่นำโดยน้องแมนยูนะคะที่ได้มาโชว์ cover dance นะคะให้ชมเป็นโชว์แรกณตลาดนัดจตุจักรชลบุรีไปเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะอย่างคุณฟิลกิติกรไหทองคำและคุณตีนันทรัตน์นะคะเข้าร่วมภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
วันนี้ตีมาเป็นพิธีกรค่ะ ก็จะมาร่วมสนุกดูการแสดงแล้วก็โชว์เต้น cover dance ของน้องๆค่ะ
ครับส่วนพี่ฟิวนะครับก็เขาเรียกว่ามาเป็นไอดอลครับให้กับน้องๆแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเต้นเนาะแล้วก็การแสดงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้ถือว่านะ เป็นการเปิดเนาะเปิดตัวนะครับนะโรงเรียนนะ
ใช่ค่ะ ลูนาลาอะคาเดมี่
ลูนาร่าอะคาเดมี่นะครับผมก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
เปิดตัวน้องๆด้วยนะครับทุกคนที่เขาเรียกว่าเป็น gen ใหม่นะครับที่จะ ไปเป็นนักเต้นเป็นนักร้องเป็นนักแสดงมืออาชีพต่อไปด้วยครับ
เดี๋ยวจะรอชมพร้อมทุกคนเลยนะคะ
ก็จะวันนี้จะรอจนพร้อมๆกับทุกคนที่ได้เห็นกันนะเพราะว่าทราบว่าทุกคนนี่เก่งทุกคนด้วยนะวันนี้เดี๋ยววันนี้มีท่านผู้ชมแล้วมานั่งดูกันเยอะมากด้วย
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องแมนยูครับ
เต้นเหรอลูก
วันนี้มีการแสดง เต้น cover dance ครับ
วันนี้แมนยูเต้น
กับ
cover dance ใช่ไหมคะ
ครับ เต้นกับเพื่อนครับ
มีชื่อทีมไหมลูกทีมอะไรครับ
ชื่อทีม ลูนาร่าครับ
ทีมลูนาร่าเลยใช่ไหมครับกี่คนนะครับวันนี้เต้นกี่คนทีมเรา
เดี๋ยวขอนับก่อนนะคะ
เต้นประมาณ 12 คนครับ
12 คนโอเคมีอะไรครับ
12 คน
พวกเรามาจากสถาบันลูนาร่าติดตามพวกเราได้ที่ TikTok เพจลูนาร่า โรงเรียนสอนเต้นสอนการแสดง ตั้งอยู่ข้างโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบูรพาครับ ขอบคุณครับ
แต่จะแอบบอกนะคะเมื่อกี้เห็นในสคริปต์นะคะว่ามีการร้องเพลงด้วยนะคะ
ครับ ครับ มี
เป็นเพลงรุ่นพวกเราค่ะพี่ฟิว
ครับ นะใช่ไหม <laughs> ยุค90เลยเหรอ
<laughs> ค่ะ เป็นเพลงรุ่นพวกเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องรอฟัง เพราะว่าไม่ได้มี
อ่า
cover dance อย่างเดียวนะคะเรามีร้องเพลงด้วย
ครับ
และเห็นว่าที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีสอนการแสดง
อ่า
ดนตรีสากล หรืออาจจะมีรำไทยเข้าไปด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ถ้ามีส่วนก็คงจะมาในเรื่องของรำไทยหรือว่าการแสดงค่ะ
การแสดง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวโรงเรียนน่าจะต้องวางหลักสูตรอีกทีค่ะ ว่าเดี๋ยวเราจะเปิดอะไรบ้าง เบื้องต้นน่าจะเป็น cover dance แล้วก็ร้องเพลงค่ะ
ใช่
แล้วก็พอทุกอย่างลงตัวเปิด grand opening ที่โรงเรียนน่าจะวันที่ 7 กันยาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็จะมีหลักสูตรเพิ่มเติมที่ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามประชาสัมพันธ์ที่โรงเรียนได้เลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะที่อยากจะให้
ครับ
ลูกหลานนะคะมาฝึกความมั่นใจ
อา
การแสดงหรือว่าความสามารถพิเศษ
ครับ ครับ
ที่จะเพิ่มบุคลิกภาพให้กับตัวเองนะคะ รวมไปถึงทำให้เขาเนี่ยมีโอกาส ก้าวข้างหน้าไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นการประสบการณ์ใช่ค่ะ
ใช่ นะมีประสบการณ์ด้วย ใช่ครับ
ก็สามารถตอนนี้สามารถติดตามได้ที่ TikTok ของ LUNALA Academy นะคะ
ครับ
แล้วก็จะเปิดเป็นทางการอีกทีหนึ่งที่โรงเรียนก็คือวันที่ 7 กันยายนนะคะ ใครสนใจก็คือสามารถเข้าไปสอบถามที่โรงเรียนได้เลยเรื่องคอร์สเรียนเรื่องราคาเรียนต่างๆนะคะ
อาครับ ครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะต้องการเพิ่มทักษะความกล้าแสดงออกให้กับบุตรหลานของท่าน สามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึง TikTok นะคะของ LUNALA Academy ได้เลยนะคะ